ความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศในอาเซียนหรือ AEC AEC ย่อมาจาก ASEAN Economic Community ซึ่งหมายถึงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 10 ประเทศอาเซียนที่เราต้องรู้จักประกอบไปด้วย อันดับ 1 ประเทศไทย อันดับ 2 สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อันดับ 3 สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา อันดับ 4 ประเทศอินโดนีเซีย อันดับ 5 ราชอาณาจักรกัมพูชา อันดับ 6 สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ อันดับ 7 ประเทศมาเลเซีย อันดับ 8 สาธารณรัฐสิงคโปร์ อันดับ 9 สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม อันดับ 10 เนการาบรูไนดารุสลาม ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC เกิดขึ้นมาจากการพัฒนาสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือที่เราเรียกกันว่าอาเซียน AEC เป็นการรวมตัวกันของประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองกับคู่ค้า และเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันเศรษฐกิจระดับโลก และมีการยกเว้นภาษีให้กับประเทศสมาชิก โดยในการประชุมอาเซียนซัมมิตครั้งที่ 8 เมื่อ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2545 ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา โดยมีกลุ่มเป้าหมายสำคัญของ AEC ทั้งหมด 4 ด้าน ด้านที่ 1 เป็นตลาดและฐานการผลิตร่วมกัน ด้านที่ 2 สร้างขีดความสามารถทางเศรษฐกิจ ด้านที่ 3 สร้างความเท่าเทียมในการพัฒนาและทางเศรษฐกิจ ด้านที่ 4 การบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลก ต่อไปเรามาดูเป้าหมายทั้ง 4 ด้านกันนะคะ 1. Single Market and Production Base เพื่อการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ ลงทุน แรงงานฝีมือ เงินทุนอย่างเสรี 2. High Competitive Economic Region ให้ความสำคัญกับประเด็นด้านนโยบาย ที่ช่วยในการรวมกลุ่ม เช่น นโยบายการแข่งขัน นโยบายภาษี ทรัพย์สินทางปัญญา 3. Equitable Economic Development เป็นการสนับสนุนการพัฒนา SME ซึ่งหมายถึงวิสาหกิจขนาดย่อม 4. Fully integrate into global economy เน้นการปรับประสานนโยบายเศรษฐกิจอาเซียน เช่น ทำ FTA ซึ่งหมายถึงเขตการค้าเสรี และในขณะที่เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2547 ได้มีการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 10 ที่เวียงจันทน์ประเทศลาว ทั้งนี้ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 10 ทุกประเทศย้ำความสำคัญของการดำเนินการต่างๆ เพื่อนำไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนภายในปี 2563